มีนัดเมาส์กับเพื่อนแถวเสาชิงช้าค่ะ ไหนๆก็เข้าเมืองแล้ว งั้นเราไปหาของอร่อยและเที่ยวสัมผัสบรรยากาศในย่านพระนครกันสักหนึ่งวันนะคะ แม่ตอมพ่อตาหนูและน้องอนูภูมิใจเสนอ Travel therapy ตอน Chit Chat at พระนคร ด้วยความคิดถึงชาวแก๊งที่พลัดพรากจากกันไปนานเนื่องจากโควิด จึงมาตั้งแต่ไก่โห่ แต่เอ๊ะ เพื่อนนัดสายๆนี่นา งั้นเราไปทานอาหารเช้ากันก่อนนะคะ อ้าว เจ้าเหมียว
จ๊ะเอ๋ มารบกวนหรือเปล่าคะเนี่ยกำลังนอนอยู่ใช่ไหม
ไม่รบกวนหรอกเชิญทางนี้
The Tanao Cafe Bar อยู่ถนนตะนาวค่ะ ทางเข้ามีจิตรกรรมฝาผนังด้วยนะคะ เหมาะกับการถ่ายรูปเช็คอินมากๆเลยค่ะ อิอิอิ ย่านนี้เป็นย่านเก่าของกรุงเทพ จึงมีสถาปัตยกรรมสวยงามให้ชื่นชมมากมาย ร้านนี้ก็เช่นกันค่ะ
เชิญด้านในเลยครับ
The Tanao Cafe Bar ดัดแปลงจากพื้นที่เก่าของราชสกุลบริพัตร หรือลูกหลานของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ ที่ยังคงรักษาความงดงามของสถาปัตยกรรม ในความร่มรื่นของธรรมชาติไว้อย่างดี เป็นพื้นที่ที่เปลี่ยนมื้อเช้าของเราให้เป็นมื้อพิเศษมากกว่าที่เคยเลยค่ะ เมนูอาหารของที่นี่ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมีความร่วมสมัยที่สอดแทรกไอเดียสร้างสรรค์ บางเมนูมาจากตำรากับข้าว พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุไรรัตน์สิริมาน ว่ากันว่าคือคนไทยคนแรกที่เปิดร้านอาหารไทยในลอนดอน ทำให้มีกลิ่นอายของอาหารฝรั่งด้วย เรียกว่าเป็นอาหารฟิวชั่นยุคแรกๆก็คงได้ค่ะ
Okay.
ของหวานก็น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ
น่ากินไปหมดเลยค่ะ
ที่นี่บรรยากาศดีมากค่ะ ถ่ายรูปก็สวย แนะนำเลยนะคะ แล้วก็ได้เวลานัดหมายกับเพื่อนๆแล้วค่ะ ไปต่ออีกร้านกันเลยนะคะ คราฟแมนแอทบำรุงเมือง ทางเข้าเป็นซอยเล็กๆข้างพิจิตรสังฆภัณฑ์ค่ะ ใครที่นำรถส่วนตัวมาไม่ต้องกังวลนะคะเรื่องที่จอด เพราะหน้าร้านมีที่จอดรถกว้างขวางเลยค่ะ เสียค่าบริการชั่วโมงละ 30 บาท ร้านกาแฟตั้งอยู่ภายในชั้นหนึ่งของโรงพิมพ์บำรุงนุกูลกิจ โรงพิมพ์แห่งแรกที่ดำเนินกิจการยาวนานที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เป็นอาคารสีเหลืองทรงปั้นหยา2ชั้น งดงามด้วยสถาปัตยกรรมคลาสสิกและวิกตอเรีย โดดเด่นด้วยลวดลายงานปูนปั้น และงานไม้ฉลุลาย ประดับเหนือหน้าต่างและบานประตู จิบกาแฟคราฟแมนและทานเบเกอรี่ที่ปรุงขึ้นตามตำราขนมฝรั่งเล่มเก่าแก่ ของหม่อมเจ้าสิบพันพารเสนอโสนกุล หอมปากหอมคอกันแล้ว คุณแม่ก็นั่ง chit chat เมาส์กับเพื่อนอย่างเมามัน ส่วนคุณลูกนั้น เรียนออนไลน์ค่ะ ที่นี่สามารถนั่งได้หลายมุมนะคะ แสงสวย บรรยากาศดี ตั้งอยู่ในตึกเก่า คนชอบมาถ่ายรูปที่นี่กันมากเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นแหล่งรวมของตากล้องและนางแบบกันเลยค่ะ ซุปเปอร์โมเดลอย่างพวกเรา มีหรือที่จะพลาด จัดไปเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการมาเก็บประสบการณ์การจิบกาแฟในอาคารเก่า รีบเลยนะคะ สาขานี้จะเปิดให้บริการถึงแค่เดือนกันยายน 2565 เท่านั้นค่ะ แล้วเราก็ไปตะลุยกินกันต่อนะคะ เดินเลาะมาอีกนิดนึง ก็เจอร้านนี้อยู่หัวมุมถนนตะนาวเลยค่ะ โภชภาคาร กุ๊กสมเด็จ ร้านนี้เปิดมานานมากๆ
ร้านอาหารเก่าแก่มากที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เปิดบริการมากกว่า 80 ปี บริการด้วยอาหารไทย รสชาติชาววังสูตรดั้งเดิมหลากหลายรายการ เป็นที่ชื่นชอบของชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ อาหารที่ขึ้นชื่อได้แก่ หมี่กรอบพงวารีธีระคำ เราเข้าไปชิมกันเลยดีกว่าค่ะ เชิญค่ะ
เป็นร้านอาหารระดับชาววังของจริง เริ่มมาจากกุ๊กที่เคยอยู่ในครัวในวังมาก่อน มาเปิดเป็นร้านอาหารเอง อาหารทุกจานจะมีลักษณะ และรสชาติค่อนข้างเฉพาะ ไม่เหมือนที่อื่น เมนูที่ต้องสั่งให้ได้ก็คือ หมี่กรอบชาววัง และยังมีเมนูอาหารไทยอื่นๆอีกมากมาย เช่น พงวารีทีละคำ แซงว่ากุ้ง อาหารทุกจานใช้วัตถุดิบคุณภาพดี อร่อย คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ
ปลายช้อนแต่ขอสอง
ทานเสร็จก็เริ่มเดินเที่ยวต่อนะคะ มาแถวนี้อย่าลืมเข้าไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ เดินเดินอยู่ เอ๊ะ ได้กลิ่นหมูย่าง ไม่ใช่ กลิ่นหมูแผ่นย่างร้อนๆ ก็ต้องแวะชิม แวะช็อปกันหน่อยสิคะ
ร้านชื่อว่าร้านบางกอก ปีเอียง ดั้งเดิมกว่า 60 ปีค่ะ เป็นร้านที่อยู่ในย่านนี้นะคะ แวะมาซื้อของฝากก็ได้ น้องเขาบอกว่าถ้าไม่อร่อย ให้มาด่าได้เลย <laughs>
ได้ของฝากแล้ว สบายใจไปกินขนมต่อกันค่ะ มาย่านนี้ทั้งที ต้องไม่พลาด มนต์นมสดค่ะ คงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วนะคะ ขอทานกันก่อนเลยละกันค่ะและแล้วก็สมควรแก่เวลา พวกเราต้องเดินกลับไปที่รถเพื่อแยกย้ายกันแล้วค่ะ ผ่านเรือนไม้โบราณอายุ100กว่าปี ตั้งอยู่หัวมุมบ้านเลขที่1 ซอยมหันนบ1 มีป้ายเขียนบอกว่า World at the Corner Bookshop มีเหรอคะที่ดิฉันจะอดใจไหว ขอเข้าไปสำรวจกันหน่อยนะคะว้าว เป็นร้านหนังสือที่ทำให้หัวใจนักอ่านของดิฉันเต้นรัว เพราะหนังสือที่นี่พิเศษและแตกต่าง ของประดับตกแต่งก็ล้วนมีเรื่องราว เราได้พบกับคุณศรีวิกาและคุณนัทประกอบสันติสุข หรือพี่ก้อยพี่นัทคู่พี่น้องช่างภาพและนักเขียนมากฝีมือ เป็นที่รู้จักกันดีในวงการแฟชั่นมายาวนาน ซึ่งเป็นเจ้าของร้านมาแนะนำร้านและหนังสือดีๆให้เราค่ะ
อยากให้คนเดินทางเยอะๆให้ไปเห็น มันก็จะมีวัฒนธรรมหรือมีสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไป ถ้าเราไม่ไปเจอเราจะไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ร้านนี้รวบรวมหนังสือที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง โดยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศ สังคม หรือวัฒนธรรมต่างๆ โดยหวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่อ่านแล้วอยากออกเดินทางกันค่ะ
กับคุณก้อยน่ารักมากเลยค่ะชื่ออะตอมนะคะ
ชื่ออะไรนะครับคุณ
อะตอมค่ะอะตอมค่ะ
คุณอะตอมอ๋อครับครับครับ
ขอบพระคุณมากๆเลย
ไม่มีปัญหาครับ
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสจะแวะมา
ได้พูดคุยกับพี่ๆ ที่มีหัวใจรักการท่องเที่ยวเหมือนกัน ทำให้รู้สึกอิ่มเอม ในการเที่ยวพระนครครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง อย่ากันนั้นเลย นอนที่นี่เลยดีกว่า อะ ล้อเล่นค่ะ แค่คิดว่าอยากซึมซับบรรยากาศให้มากกว่านี้ ย่านนี้ยังมีที่เที่ยวให้ลงลึกอีกเยอะเลยค่ะ วันหลังต้องหาโอกาสมานอนค้างแถวนี้จริงๆ ขอหาข้อมูลที่พักก่อนนะคะ ที่นี่ S Hotel 1962 ค่ะ ที่พักราคาหลักร้อย ย่านเสาชิงช้า พี่ที่ดูแลที่นี่ใจดีมากค่ะ เล่าให้เราฟังว่าที่นี่เป็นที่รู้จักของข้าราชการที่จะมาสอบกระทรวงมหาดไทย หรือผู้ที่มาหาที่พักเมื่อมีงานราชพิธีต่างๆ หรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้าที่จะมาจับจ่ายย่านนี้ในช่วงเช้ามืด ก็จะมาพักที่นี่และจะนำรถมาจอดที่นี่ด้วยค่ะ ได้เปิดหูเปิดตามากเลยค่ะในการเที่ยวทริปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเราด้วยค่ะ ความสุขมันอยู่ที่ใจ แต่ที่ออกไปเพราะใจมันต้องการ Travel therapy.